ต่อคนที่เข้าใจนี่ คนที่ไม่เข้าใจต่างหากที่อาจารย์กำลังตำหนิอยู่แล้วเขากำลังเกิดความทุกข์กับจากการจัดงานศพใหญ่โต เพราะฉะนั้นใครจัดดีอยู่แล้วก็ดีไปไงมันจะเป็นอะไรไปในเมื่อมันเป็นความพอใจของเขาในการจัดแต่ที่อาจารย์พูดคืออาจารย์กำลังพูดถึงคนที่กำลังมีปัญหาในการจัดแล้วไม่อยากจัดแต่ต้องถูกบังคับให้จัดนี่ต่างหากที่อาจารย์กำลังพูดถึงกลุ่มนี้ เราอยู่ในกลุ่มนี้ไหมล่ะ
แท้จริง แท้จริงการจัดงานศพนี้ไม่มีใครจะบังคับได้ครับผม
ทำไมจะบังคับไม่ได้สังคมมาบังคับให้จัดได้ไงโคตรเหง้าสักหลามาบังคับให้จัดได้ไง จะต้องทำอย่างนั้นนะต้องต้องจัดอย่างนี้ไม่ได้นะไม่จัดไม่ได้นะไม่มีไม่ได้นะเลี้ยงเพลต้องเลี้ยงนะไม่เลี้ยงไม่ได้นะไหนอะบอกว่าไม่บังคับไง เผาวันเดียวไม่ได้นะยัดเข้าเตาเลยไม่ได้ต้องมีพิธีสวดนะไม่สวดไม่ได้นะทำไมจะไม่ได้ใครห้าม หลายคนอยากจะเอาย่าสิโกโหติกาของตัวเองยัดเข้าเตาเลยไม่ได้นะหลายคนอยากจะส่งศพของพ่อพ่อเจ้าสักการะตัวเองให้ไปได้เป็นบริจาคไปเป็นอาจารย์ใหญ่ไปเป็นครูใหญ่ให้นักศึกษาแพทย์ให้พยาบาลได้ศึกษาเล่าเรียนคนในครอบครัวห้ามไม่ได้นะเดี๋ยวเกิดมาพิการไม่ได้นะ นั่นไงมันห้ามกันนะไม่เห็นเหรอ
มันไม่มีใครห้ามมันไม่มีใครบังคับมันนะครับการจัดงานศพ
อะไรนะ
มันไม่มีใครห้ามไม่มีใครบังคับกันนะครับ เขาจัดตามกำละกำลังที่มีครับ
คือเราไม่ยอมรับความจริงว่าความจริงมันเป็นแบบนี้ จัดงานศพไม่สวดได้ไหมล่ะตอบหน่อย
ถามว่าไม่สวดได้ไหม มันได้ครับผมเพราะอิสลามก็ไม่สวดอยู่แล้ว ในอินเดียก็ไม่สวดอยู่แล้ว ศาสนาพุทธในอินเดียไม่สวดครับผม
อ่า อ่าแล้วเราถามคนในปัจจุบันสังคมจัดงานศพไม่ต้องมีพระสวดทำได้ไหมเราไปถามงานศพไหนเดินเข้าไปบอกว่าไล่พระกลับไม่ต้องเอามานั่งลองดูซิว่าเขาจะด่าเรากลับมาไหม
แต่ที่เขาทำอย่างนั้นคือเพื่อการที่ให้อานิสงส์เกิดต่อผู้อยู่ครับ
สรุปต้องทำหรือไม่ต้องทำ
ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ครับผม
อ้าวก็ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไงแต่เวลาที่
แต่ที่ว่าเขาทำคือเพราะให้อานิสงส์เกิดแก่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังครับ
ใช่ไง แต่ปัญหาคือไม่ทำอ่ะถ้าไม่ทำโดนด่าไงงานศพนี้มึงไม่กตัญญูกับพ่อแม่มึงเลยเหรอไม่นิมนต์พระมาสวดเขาจะได้บุญได้ยังไงไหนอ่ะไหนบอกไม่ต้องทำก็ได้แล้วทำไมมายืนด่าล่ะ
แท้จริงความกตัญญูมันอยู่ที่การดูแลครับผม
ก็ใช่ไงเอ้าก็ไม่ได้ฟังเหรอ
การเลี้ยงดู
อาจารย์ก็พูดแบบนี้ไม่ใช่เหรอ เอ้าอาจารย์ก็พูดแบบนี้ไงว่าความกตัญญูอยู่ที่การดูแลไม่ได้เกี่ยวกับการจัดงานศพ ฉะนั้นจะจัดก็ได้ไม่จัดก็ได้แล้วอาจารย์พูดผิดตรงไหนอ่ะ
แต่เหมือนกันการงานศพก็จะตามกาลกำลังตนเองเป็นสิ่งที่ดีครับผม
ก็ใช่เอาก็อาจารย์ก็พูดอย่างนี้ไง แล้วพูดผิดเหรอสรุป
เป็นสิ่งที่ดีเพราะอานิสงส์ในการจัดงานศพ มันเกิดได้ห้าอย่างอะครับ
คือ
คือหนึ่ง ญาติพี่น้องได้ร่วมความสามัคคีซึ่งกันสอง ได้ ให้ญาติพี่น้องได้อาราธนาศีลร่วมกัน ได้ความรักธรรมร่วมกัน นะ
ฟังรู้เรื่องเหรอฟังรู้เรื่องหรือเปล่า
การฟังธรรมจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเมื่อตั้งจิตให้สงบ ตั้งจิตให้สงบเข้าสู่อารมณ์เดียวกับธรรมเหล่านั้นก็เกิดอานิสงส์ครับ
อันนี้ส่งอะไร
แห่งความสงบแห่งความมีปิติภายในอะครับ
อ่าสงบทำไมต้องฟังอ่ะสงบที่บ้านไม่ได้เหรอทำไมต้องมาสงบในงานศพ
มันได้เหมือนกันแต่คืออันเขาเรียกว่าคือการมาเป็นร่วมกันครับผม
ไม่เกี่ยวทำไมต้องร่วมกันทำที่บ้านไม่ได้เหรอพระพุทธเจ้าสอนให้วิเวกหลีกเล้น ไม่ได้สอนให้มาอยู่รวมกันนะ
ก็ถูกต้องนี่ไม่ได้เรียนแต่คือพูดถึงในการจัดงานศพครับผม
อ่าแล้วจัดงานศพเราบอกว่าอานิสงส์จากการฟังธรรมคือความสงบไม่ใช่นะอานิสงส์จากการฟังธรรมคือเมื่อได้ยินฟังธรรมนั้นย่อมนำธรรมนั้นไปแก้ไขปรับปรุงตัวเองได้การได้สดับหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ใช่เพื่อความสงบ คนละเรื่องแล้วดังนั้นการฟังธรรมให้เกิดต้องท่องได้คล่องปะต้องจดจำได้ขึ้นใจต้องแทงตลอดต้องมีความเข้าใจต้องโยนิโสมนสิการใคร่ครวญตามธรรมนั้นและคำถามสวดทุกวันนี้ใคร่ครวญตามธรรมยังไง
การการสวดใกล้คนทำไงครับผม
เออแล้วใคร่ครวญยังไงอ่ะก็ในเมื่อแปลไม่ออกเข้าใจไม่ได้จะใคร่ครวญตามธรรมได้ยังไงจะโยนิโสมนสิการได้ยังไงตอบหน่อย
เห็นในพุทธกาลนะครับไม่ใช่พุทธกาลหรอกครับ ในพุทธกาลในนิจานตาดก ค้างคาวแค่ได้ยินอภิธรรม จิตมีความเป็นตลกและเสียสละชีวิตได้เกิดเป็น เทพบุตรเลยครับ ในนิจานชาดกอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับ
นั่นมันจิตได้ก่อนตายแต่คำถามคือไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจจะนำธรรมนั้นไปปฏิบัติได้ยังไง
สังวรด้วยไม่ใช่เหรอครับ
อ้าวแล้วถ้ามีอินทรีย์แต่เข้าใจธรรมไม่ได้แล้วมันจะแล้วมันจะบรรลุธรรมได้ยังไง
อยู่ที่ที่สำรวมด้วยไม่ใช่เหรอครับ
อินทรีย์ทุกคนมีหมดอ่ะแต่คำถามคือเข้าฟังธรรมไม่รู้เรื่องจะฟังได้ยังไงมันจะอีกมันจะเข้าถึงอินทรีย์ได้ยังไง แล้วมันจะรู้เรื่องในการบรรลุธรรมได้ไงคำถามคือไปนั่งฟังภาษาด้วยตัวเองเข้าใจไม่ได้จะสามารถเข้าถึงธรรมนั้นได้ไหม
มันก็ค่อยๆใช้ปัญญาในการที่จะเข้าถึงธรรมครับ
มันจะใช้ปัญญาได้ไงในเมื่อมึงไม่เข้าใจ
ผมถามว่าถ้าว่าคือเราฟังเรื่อยๆฟังเรื่อยๆและฟังบ่อยๆและพิจารณาบ่อยๆจะเข้าถึงธรรมได้ไหมครับ
จะเข้าถึงได้ยังไงในเมื่อแปลไม่ออก คนหนึ่งพูดภาษาไทยคนหนึ่งพูดภาษาอังกฤษ
เราอย่าเพิ่งตัดสินใจสิครับว่าคนฟัง
จะฟังยังไงรู้เรื่อง
เราอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าคนฟังอภิธรรมจะเข้าฟังแปลไม่ออกเมื่อคนฟังนั้นแล้วมีจิตน้อมโยนิโสเข้าไป และไปหาศึกษาคำแปลเพื่อที่จะเข้าใจได้ไหมครับ
ใครอ่ะใครศึกษาคำแปลหามาหน่อยไปงานศพทุกวันนี้แล้วกลับไปนั่งเรียนอภิธรรมมีไหมขอดูหน่อยไปหามา สังกุศลธรรมมาสี่จบเนี่ยอภิธรรมเนี่ยที่สวดในงานศพเนี่ยไปหามาให้หน่อยใครกลับบ้านไปแล้วไปเปิดพระไตรปิฎกอ่าน
การ การอยู่ด้วยกุศลและอกุศลเลยครับ และการทำจิตไม่ให้เกิดอกุศลเลยครับอัปยากตาครับอัปยากฤต ไม่มีอกุศลและอกุศล อย่างนั้นเลยครับ
ก็นั่นไงแล้วใครรู้อ่ะ
นะมันก็ต้องคือคนที่ว่าน้อมจิตน้อมใจอะครับผมมันจะไปศึกษาต่อได้ครับ
ก็มันน้อมไปแต่มัน อ้าวแล้วใครแล้วทำไมไม่สวดให้เป็นภาษาไทยไปเลยล่ะทำไมต้องมาสวดให้คนมานั่งวัดกันว่าเออจะน้อมไม่น้อมก็ในเมื่อแค่พูดเป็นภาษาไทยสวดเป็นภาษาไทยแสดงธรรมเป็นภาษาไทยมันจะตายหรือไง มันง่ายกว่าไหมที่จะแสดงเป็นภาษาไทยไม่ต้องมานั่งน้อมไปมาก็น้อมไปในภาษาที่ตัวเองเข้าใจได้พระพุทธเจ้าทรงบอกว่าให้ศึกษาหลักธรรมของพระองค์ตามภาษาถิ่นฐานเดิมที่ตัวเองนั้นรู้อยู่ อ้าวแล้วตัวเองรู้ภาษาไทยแต่ไปนั่งฟังบาลีมันจะรู้อยู่ได้ยังไงอ่ะ
มันได้ทั้งสองนะครับ
มันจะได้ทั้งสองได้ยังไงอาจารย์ไม่ได้เรียนบาลีไปฟังสวดบาลีทั้งชีวิตกูยังไม่เข้าใจธรรมะเลยทุกวันเนี่ย
แต่ที่สำคัญคือรู้สภาวะอารมณ์
เราสวดมนต์กันทั้งประเทศแต่สวดไม่ออก
แต่แต่แต่ที่ที่สุดคือรู้สภาวะอารมณ์ดีที่สุดนะครับ
มันจะสำคัญได้ยังไง
ถูกไหม
มันจะรู้ได้ยังไงในเมื่อไม่เข้าใจหลักธรรมจะรู้สภาวะได้ยังไง
ถูก
ยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าสภาวะธรรมแปลว่าอะไรยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าสภาวะธรรมต้องไปรู้สภาวะธรรมตัวไหนมันไม่รู้เลยสัมมาทิฏฐิยังไม่เกิดขึ้นเพราะมันฟังธรรมไม่เข้าใจแล้วมันจะไปปฏิบัติตามให้เข้าใจอย่างถูกต้องได้ยังไง ปัญหาคือเรายังไม่เข้าใจหลักธรรมด้วยซ้ำ เมื่อไม่เข้าใจหลักธรรมไปฟังเฉพาะภาษาที่ตัวเองไม่เข้าใจแล้วมันจะไปปฏิบัติตามได้ยังไง นั่นน่ะคือประเด็นประเด็นคือยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำแล้วมันจะไปโยนิโสยังไงโยนิโสเข้าใจหรือเปล่าว่าแปลว่าอะไรคนที่ฟังอ่ะนะ มันก็ยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าโยนิโสว่าคืออะไร อืม เอาพูดสิ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รถวิ่งผ่านเสียงดัง แต่ ถ้าว่าคนตั้งใจจริงๆเมื่อฟังเป็นภาษาบาลี มีแต่ตาเกิดขึ้นจริงๆเขาก็จะไปศาสนาครับผมมา คุณเบียร์
ไม่มีมันเป็นไปไม่ได้
เขา อืม
ไม่มีใครที่มานั่งฟังภาษาบาลีไม่เข้าใจ
เราอย่าลืมสิครับว่า เต่าตาบอดจะผุดมาร้อยปีมีหนึ่งครั้งอะครับ
แล้วจะไปสรรหา อะไรนะ
มันไม่มีมันมันมีครับผมถึงจะน้อยแต่ก็มีในความศรัทธาเหล่านั้น
แล้วทำไมไม่พูดภาษาไทย ทำไมไม่พูดภาษาที่คนไทยมันเข้าใจล่ะ ไปพูดภาษาที่คนไทยไม่เข้าใจทำไม ถามแค่นี้เลยตอบให้ได้สิ
เพราะบาลีมันเป็นภาษามคธไงครับ
ก็แล้วทำไมไม่สวดมรรคด้วยแปลด้วยอ่ะท่าน
คือมันมีทั้งสองกว้างอะครับ
ทำไมไม่แปล
อ่ามันถามว่ามี มันก็มีบางวัดเขาก็แปลนะครับบางพื้นที่เขาก็แปล
อ่ะแล้วทำไมไม่แปลแต่แล้วทำไมไม่แปลทุกวัดล่ะ
แต่นี้มันตามเหตุและตามพื้นที่ครับผม เราว่าไม่สามารถบังคับเขาได้ครับ
ก็นั่นไง อ่ะก็นั่นไงก็ไม่สามารถบังคับได้ไงคุณก็ไม่สามารถไปบังคับคนอื่นเขาได้เหมือนกัน
ก็ถูกต้องไงครับ
ที่เขาจะสามารถแสดงวิพากษ์วิจารณ์ก็ถูกต้องแล้วอ่ะแล้วอาจารย์มีความผิดอะไรในการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ก็ในเมื่ออาจารย์ต้องการให้คนเนี่ยกลับไปสู่จุดเดิม
ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ว่าคุณผิดแต่คือผมแค่ถามว่าการจัดงานศพมันผิดยังไงแค่นั้นเองอะครับ
แล้วมันผิดยังไงอ่ะ ก็ผมไม่ได้พูดว่าจากการส่งมันผิดนี่ ผมถามคุณได้ไงว่าผมพูดไปหรือยังว่าการจัดการศพมันผิดผมพูดคำไหนก็ถามไปก็ยังไม่เห็นคุณตอบได้เลยว่าผิดตรงไหน
เมื่อไม่ผิดผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยครับ
อืมไม่ว่าแต่เถียงจังเลยเหมือนกัน
<coughs>
มีประเด็นอื่นจะถามอีกไหม
ไม่มีครับ
โอเคอนุโมทนาด้วยจ้ะ